วันนี้นะคะเราจะพาน้องๆทีมงานมาดูสวนเพื่อจะทำโปรเจกต์สำคัญในเรื่องของการเก็บข้อมูล Clear phos จากสวนที่มีปัญหาจริง ว่าหลังจากที่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันนี้จะเห็นเลยนะคะ ต้นจะป่วยเยอะมากจากสาเหตุของเชื้อราต่างๆ มาดูกันค่ะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง จะสมกับที่คุยไว้ไหมว่า Clear phos จบปัญหารา ก็ ยังพอไหวอยู่นะ ก็ยังพอไหวอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าฝังเสร็จแล้วอ่ะ พอลูก เขาเรียกว่าสัก60 วันไปแล้ว มันก็พ่นเร่งราก ให้มันช่วยแตกรากใหม่ออกมาเพื่อ ให้มันช่วยหาอาหาร
อืม
60 วัน 60 วันพ่นโควิดเลือกเฉพาะต้นที่แบบ ดูแล้วแบบอยากช่วยมันอ่ะมันจะได้
อ๋อค่ะ ได้ได้ ทำทุกอย่างอะเลือกรากใส่ทางดินก็ใส่